อัน
งวดก่อนเราให้อันแอะว่าซั่นมันโย ตัว503
503ตรงๆเลยนะครับปู่เนาะโอ้ไหนปู่
งวดก่อน 8ก็ไปลงล่าง89
แต่เห็น
ปูอย่าฟ้าวเก็บให้
เดี๋ยว ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทางบ้านทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องโอปอพารวยปอพารวยปออีไตนะครับผมครับวันนี้เราอยู่ที่ วัดปู่เลขล็อกนะครับผม คือมีเลขล็อกส่งมาให้ปู่นะครับงวดที่แล้วก็503นะครับ FC ครับ ส่งมาด่วนเลยนะครับเนาะหลังจากที่ปู่ปล่อยเนี่ยเป็นเลขล่างนะครับผมเลขล่างที่ปู่ปล่อยมานะครับ วันนี้ปู่จะมาปล่อย3ตัวบนนะครับคือ ลูกศิษย์ลูกหานะครับที่อยู่ ที่แถวไหนไม่รู้นะครับส่งมาให้นะครับว่าเป็นเลขล็อกนะครับเนาะก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ FC ครับว่าทางช่องก็ได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำนะครับเนาะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับช่องจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บการพนันทุกชนิดนะครับเนาะดูเพื่อความบันเทิงนะครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยสอบถามแนวทางของ ปู่เลขล็อกกันครับเดี๋ยวตามแอดมินมาครับผม
เลขลับ เจ๊ใหญ่ส่งมาเดี๋ยวสิ
โอ้เป็นลูกศิษย์ลูกหาปู่แล้วครับ
โอ้เจ๊ใหญ่ในๆนะเขาส่งเลขล็อกเลขลับมาให้ปู่ตลอด
โอ
งว้ดที่แล้วก็เข้าสามตัวหั่นเด้
ครับ503
503งวดนี้เบิกทรัพย์จะมาขอเลขล็อกเจ๊ใหญ่ส่งให้
ครับ
รู้สึกว่าจะเป็นวงในแต่บ่ฮู้ว่าในใดเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ที่เขาซีว่านี่ผู้ซื้อ
จังหวะ
ครับปู่ โอ้
เจ๊ใหญ่สั่งมาแล้วบ่ปู่งวดนี้
ครับ ครับ ปู่นมัสการครับผมอะไรครับปู่ครับคืออะไร
โอ้ เจ๊ใหญ่สั่งมาแล้ว
เอาเบิ่งเอาปัจจุบันผู้กี่ตัว3 4 4 3 3 6
เลขล็อกปูมาไปค่ะงวดนี้
ก็ยังว่ามันนี่เห็นมันมากมันเสียเลย มันส่งซิกมามันมาเข้ากับตัวนี้
ส่ง
โอ้เขา
นี่
43 นี่เหรอครับปู่
ส่ง
4353 4353
เอ้าใคร เขาส่งมาให้เหรอครับปู่
เอา
เจ๊ใหญ่บ่ปู
เขาโทร
คุณนาย
ฮะ
คุณนายโอ้ปูสิเอิ้นเพิ่นคุณนาย
โอ้พูด คุณนายเจ้าของอันแม่นบ่เกิดของเพิ่นเพิ่น
คุณนายวงใน
โอ
ขอ้งบริษัทนี่
โอ้
คุณนายเหรอครับปู่
บ่เอ่ยชื่อเพิ่นเนาะ
คุณนายเอียน พรคุณประยุทธ์สวัสดิ์เป็นประธานที่มาเปิดวัด้
โอ
อัน
ปู่อัน
งวดก่อนเราให้อัน8 3 853แล้วก็อัน เพิ่น มาอันขีดอันหมองเลข8จังซี่ละ
โอ
เห็นละ
้
แอ้ว่าซั่นมันก็
อืม
ตัว503
503ตรงๆเลยนะครับปู่เนาะ
งวดก่อน
อ
โอ้
ื
8ก็
ม
ไหนปู่
ไปลงล่าง89
ปู่อย่าฟ้าวเก็บให้เบิ่งนำแหน่มีตัวใดแหน่นี่บ่
แต่ให้เดี๋ ยวให้ลูก ดูหน่อยครับปู่
ก็มีเท่านั้นล่ะที่ปู่ว่านั่นมัน9339บ่ได้
ปู่
เขาเพิ่งส่งมาเมื่อ
วันนี่ ยังเช้า
ป๊าดเข้าก็มาได้จังหวะแท้นี่
อืม หลังจากที่ปู่ปล่อย3993ไปนะปู่เนาะ ปล่อย
ผู้หาซื้อบ่ได้มันบ่มี
แรกๆเลยนะครับนี่
มันสิมาบ่ 93ปู่
93 ลอตเตอรี่ก็เต็มเบิด แล้วเลข
โอ้ อืมนี่แหละสนับสนุนรัฐบาลนะครับผม
คัน เก้านั่นมามันสิมา94 93 94มันสิมาล่าง
ครับ
คัน8มันไปขึ้นบนสิเป็น พวก38 48 58ไปจังซั่น
อืม
คัน
เอ้า
ตัวนั้นบ่มันสิ มาอัน8กับ3มันเลขตัวเดียวกัน
ครับ
48
แต่บนนั้นมันเราส่งสีกัน นี่ล่ะเสียแล้วนี่เอ๊ะ
ตัวไหนครับที่เขาส่งซิกมาให้ครับปู่
ปึ๊ด ปึ๊ดปึ๊ดนี่
043นี่แหละครับปู่
มันมีตัวนี้กับตัวนี้ล่ะ มันเลขไทยมันนี่
โอ้
แต่ตัวหน้ามัน
34
โลสอง <laughs> มันสอง สอง มันก็ อันตัวนี้มันสิสี่กับมัน
34 กับ 43
บ่สี่กับห้าเท่านั้นอ้าเราว่า
ตัวเดียวกัน
5
สองอ้าวสั่นว่า แล้วก็อันเมื่อสามนิ้วเราอยู่ทางนี้
เป็นตัวใดล่ะปู่
543เหรอครับปู่
แล้วปู่ก็ว่า253 243เป็นจังซั่นตัว
253 243
อันบนว่า
253 243 อันนี้
อืม
อันตัวนี้กูว่าอันบนล่างมันคือสิยากอยู่ดอก
สามตัวเนาะปู่มันสิเป็นบนเนาะมันก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
คันล่างมันอันบักสามมันมาสิมาอยู่หลัก10 ล่างอันน่ะ
อ
อื
ม
กับ4น่ะ
ม
ครับ เรียกคุณนาย
มันมา 49 48 49 47ที่ป้วนนั่นล่ะนี่ นี่นี่ นี่ ครับใช่ล่ะ37นี่48 มาจังซี่
อืม
มันที่ขึ้นบนมันเป็น
อืมบัดนี้คุณนายเพิ่นหนักตัวใดค่ะปู่
คุณนายเน้นตัวไหนครับปู่
เพิ่นบ่ได้บอกเน้น มันอ้าวทุกงวดงวดก่อนก็บอก
บ่
งวดก่อนนั่น งวดที่มันออก นั่นเป็นทะเบียนรถเรา ซื้ออะไรนะ
อ่า
ช่วยรัฐบาลว่าซั่น
อืม
ป้ายแดงครับ
503 งวดที่แล้ว
งวดตอนที่มันออกกัน404ที่ 540
โอ
โอ
ว่า
้
้สามตัว
504 น่ะ
504
ป๊าด
ทะเบียนป้ายแดงรถลูก
เอ้า แสดงว่า 504กับ 503นี่สองงวดติดแล้วเหรอครับปู่
เขาเทื่อละสามตัว สามตัวสองงวดติด เขาเทื่อละสามตัวตัวนี้เนาะ
นี่งวดนี้เราให้จังซี่ล่ะ
คือบ่เอาแท้
งวดนี้ให้มา 53เอ้ยให้มา43
แล้วมันบ่ได้ 4 53 43
53 43
43บัดนี้ 253 เด้อปู่
แล้วว่าอันที่เราอันเฮ็ดนี่แล้วว่าอ้าว่าซั่นแต่อันตัวเมื่อเรามันเป็นเลข4
อืม
ก็จะใช้มังนาแล้วนี่
อ๋อเขาส่งมาให้ปู่แบบนั้นก็อ้า
อืม
งวดนี้
โอ้โห
แต่งวดก่อนนั้น
เขาหยอกปู่เหรอครับ
บ่เขาเฮ็ด
บอกเลย
โอ้ปริศนา
ปริศนา
งวดนี้ปริศนา
เอา
อืม
เพราะฉะนั้นนี่แบบ
เขาย้านอั้นบ่
เอ้ย แม่อิหยังที่ตะเกียเทียนมันออกจากกล่องสลากมาแล้ว
เอาแล้วทีนี้ชุดเก่าที่ปู่ปล่อยมานี่เป็นเลขอะไรครับปู่ครับที่เรามาเอาก่อนเป็นล่างหรือบนครับปู่
เด็ก เด็กลอกปู่บ่
แค่อันปูมักล่างอะไรเนี่ยซุ่มนี่ละ
อืม
อันซุ่ม
47
37 47 39 49นี่
46 ก็มีเด้
อ๋อเป็น เลขของปู่เนาะ
6ก็มี
อืม
มันมี36ตัวหนึ่ง
อื
นั่นละ36
ม
นี่เด้
46นั่นละ
48 73 47 46ก็มี36ก็มีบ่ปู่
นี่ละมันบ่หนีจากนี้หรอก
อื
มี3มี4นี่ละเลขน่ะ
ม
โอ้
กูก็บ่มั่นใจกูก็จับตัวใส่แต่อัน นี่ก็ว่ามัน39นั่นละ
ครับ
39 37 49 47นี่
อืม
พวกเทียนผู้เบิ่งในหั่น
ครับแต่ว่าเลขที่เขาส่งมาให้ก็คือ5343
อืม
ยังเป็นบน
บน
อันนี้ล่างเป็นไปบ่ได้
สามตัวก็คือเอาห้าเอาสองใส่เหรอครับปู่253 243
ก็นี้เอา
อืมนี่เด้
โอ้เอาวงกลมหน่อยเนาะ
ท่านนั่นล่ะ
ครับ ก็เป็น
ปู่มักตัวใดหันนี่ปู่
ปู่มักตัวไหนไหมครับปู่ครับ ปู่มัก ตัวไหนครับ เดี๋ยวครับเอาลอตเตอรี่ไปเก็บอยู่
ปู่เอาลอตเตอรี่ไปเก็บอยู่
<laughs> ก็คือมีคุณนาย ส่งมาให้ปู่เนาะ ครับ
เชื่อ ใต้ดินมันเท่านี่37
อืม
34กับ 49 ล่าง
ครับผม อืม
กับ72ตัวนึงหั่นตัว
ครับ แต่เลขของคุณนายนี่ชอบไหมครับปู่
เอาวนแล้ว ทุกเท่า
โอ้ ไปเหมาไว้แล้ว
บอกมันมองกับซื้อใต้ดินเลย
<laughs>
แต่ของเราต้องมา
อืม
โอ้
คิดว่าบนว่าจะคิดว่าอีนล่ะ
ครับ
ได้จ้ะ
เอาเดี๋ยวจะ
อันงวดอัน เราไปจับอันไม้เรียกนั้นยังเข้า3ตัวของเราเนาะ
เอา คัด ครับคัดลอกเป็นเลขคลิปนี้จะเป็นเลขของคุณนายนะครับผมเลขของคุณนายที่เขาส่งมาให้ปู่นะครับ
เลขลับเนาะ
ครับส่วน
มีตัวใดกว่าแน่ปู่
เลขลับในๆพุ่นละ
ในเลย
อันบอก
253 บ่
ครับปู่
บ่ได้ว่าซื้อหยังเดี๋ยวเราสิหากับมองผู้ขา
<laughs>
253บ่ปู่
253
ครับ
243 253 243
243 สองสองตัวก็มี53กับ43 ปู่เลขล็อกนะครับ5343
บ่หลายเด้เลขคุณนาย
คือ คุณนายจะส่งมาให้ปู่นี่ทุกงวดเลยเหรอครับผม
ไว้เอา
ส่วนมากจะมาเป็นปริศนาหรือว่ามาแบบตัวเลขเลยครับปู่
มีม้วนนี่ละปริศนา
เป็นครั้งแรกใช่ไหมที่ปริศนาเนี่ยครับ
เขาเราออกมีมาให้
โอ้ก็คือเป็น
แต่
ลับในเลยเนาะ
โทรศัพท์นี่ คนโทรมานี่ผู้บ่ได้รับเลยเราตัดสาย พวกเขาเครือข่ายของเรา
โอ้ครับผม
สมาชิก
อันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับของเลขล็อกนะครับเลขล็อกคุณนายนะครับที่ครับ
เสือพระเสือพระเสือทราย เสือง่าย
วันนี้
เสือพันซึม
คุณนายได้ส่งแนวทางมาให้ปู่เลขล็อกนะครับเนาะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันทุกชนิดนะครับผม ครับอันนี้ก็เป็นโค้งสุดท้ายนะครับผม หรือมา จะกลับไปดูในคลิปย้อนหลังก็ได้นะครับปู่เลขล็อกนะครับผมเป็นสูตรของปู่เองนะครับส่วนตัวนี้ชุดนี้ เป็นของเลขลับคุณนายนะครับที่ส่งมาให้นะครับเนาะ
ของแท้ 100%
ครับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ